รถยนต์เติมลมอะไรดี ธรรมดาหรือไนโตรเจนผสมกันมีผลอย่างไรพร้อมแนะนำ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะเติมไนโตรเจนดีไหมหรือจะใช้ลมยางธรรมดาดีนะครับจริงๆอยากแนะนำนะครับให้ผู้ใช้รถทุกคนเติมนะครับตามความเหมาะสมการใช้งานและนะครับความสะดวกของเราในการเติมลมยางตรวจเช็คลมยางนั่นเองนะครับในเรื่องของคุณสมบัตินะครับไนโตรเจนดีกว่าก็คือจะไม่ขยายตัวมากเมื่อเจอความร้อนนะครับและเราไม่จำเป็นต้องตรวจเช็คลมยางบ่อยๆนะครับไนโตรเจนตรวจเช็คอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งก็พอแต่มีข้อเสียก็คือจะหาที่เติมลมได้ยากตามต่างจังหวัดและอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเติมไนโตรเจนด้วยนะครับจึงเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานส่วนตัวใช้งานทั่วไปในเมืองนะครับมีสถานที่เติมไนโตรเจนได้ง่ายไม่มีการปรับเปลี่ยนลมยางต่างๆมากมายส่วนลมธรรมดานะครับคุณสมบัติจะสู้ไนโตรเจนไม่ได้นะครับเนื่องจากมันจะขยายตัวเมื่อเจอความร้อนและจำเป็นต้องตรวจเช็คลมยางบ่อยๆนะครับแนะนำอยู่ที่สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับแต่มันมีข้อดีก็คือจุดที่เราจะไปเติมลมยางหรือตรวจเช็คลมยางนะครับไม่ว่าจะเป็นตามปั๊มน้ำมันอู่รถยนต์ทั่วไปหรือเครื่องเติมลมแบบพกพานะครับใช้ลมยางธรรมดาจะสามารถเช็คและเติมได้เลยจะเหมาะกับรถที่ใช้งานบรรทุกนะครับอยู่ตามต่างจังหวัดต้องการปรับเปลี่ยนลมยางบ่อยๆต้องการความสะดวกในการตรวจเช็คลมยางด้วยตัวเองตามปั๊มน้ำมันตามอู่รถยนต์ต่างๆเติมผสมกันได้หรือไม่ส่วนใหญ่จะมีคำถามสำหรับรถที่ใช้ไนโตรเจนอยู่แล้วเวลาที่เราไปต่างจังหวัดถ้าหากเกิดยางอ่อนต้องการตรวจเช็คลมยางไม่มีที่เติมไนโตรเจนเราสามารถเติมผสมกันได้เลยโดยไม่เกิดผลเสียและเกิดปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวลมธรรมดาโดยปกติแล้วมันจะมีไนโตรเจนนะครับเป็นส่วนประกอบของลมธรรมดาอยู่แล้วเพียงแค่พอมาเข้าเครื่องแยกนะครับมันจะแยกเหลือแต่ไนโตรเจนมาเติมรถของเรานั่นเองดังนั้นเมื่อเติมผสมกันมันก็จะกลายเป็นลมธรรมดานั่นเองนะครับดังนั้นรถใครที่เป็นลมไนโตรเจนอยู่ต้องการจะเปลี่ยนเป็นลมธรรมดาก็สามารถเติมเป็นลมธรรมดาเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายใหม่แต่ถ้าหากรถที่ใช้ลมธรรมดาอยู่และจะเปลี่ยนเป็นไนโตรเจนนะครับเราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับแล้วเติมไนโตรเจนเพียวๆเข้าไปใหม่นะครับดังนั้นจะมีค่าใช้จ่ายในจุดนี้นั่นเองสรุปนะครับว่าเราควรเลือกเติมลมยางเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับและความสะดวกในการเติมของเราด้วยนะถ้าหากเราต้องการบรรทุกปรับเปลี่ยนลมยางบ่อยๆนะครับหรือไม่สะดวกที่จะเติมลมยางไนโตรเจนนะครับเราก็เลือกเติมลมธรรมดาจะดีกว่านะครับถ้าหากใครที่อยู่ในเมืองใช้งานส่วนตัวใช้งานคนเดียวนะครับใช้รถไม่ได้บ่อยมากก็แนะนำเติมลมไนโตรเจนไว้นะครับไม่ต้องตรวจเช็คลมยางบ่อยๆด้วยใครเติมลมยางอะไรกันอยู่บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ